สวัสดีครับป๋านี่ครับชาติเจริญทรัพย์มาถึงที่ครับ
เจริญทรัพย์นะ
ครับ ขอเสียงหน่อย เสี่ยทินครับเสี่ยทิน ครับผมสวัสดีครับ เอา
โบไหมดิ
ฮะ
มีเทอร์โบไหม
ไม่มีครับเครื่องใส่เครื่อง หก ดี สิบห้า หก ดี สิบห้า หก ดี สิบห้า
หกยี่สิบห้า
หก ดี
หกยี่สิบห้าอ๋อไม่สู้
มี ใช่ใช่ใช่
สู้
อ่า เอาครับ ทำงานกันครับ ป๋าชาติกับเสี่ยทินมาเยี่ยม ครับ
สุดยอดเลย
คันผมขับตัวร้อยสี่สิบเฮด
โอ
พอดี้ดิสมันหมด
อ๋อ
แผ่นดิสหมดซ่อมอยู่
ผมมาแอบคันนี้หลายวันแล้วไม่เห็นทำสักที
อ๋อ
วันนี้ผ่านผ่านแอบมาเอ้ยเอาแล้วทำงานแล้ว
<laughs> ผมเห็นมาหลายรอบแล้ว
เออ
คันผมขับไปร้อยสี่สิบเฮดแต่ก่อนนะเนี่ย
ครับ
พอดีไปเปลี่ยนดิสอยู่ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ ดัดแปลงหมดแล้วเนี่ยคันเนี้ย เป็นระบบเป็นระบบไฟแล้วนี่ สวิตช์ปอกแป๊กปอกแป๊ก
ครับ
ตัวสไลด์เนี่ย
ครับโอ้ก็ยังว่าอยู่ทำไมไม่มีการไม่มีการโยกครับ
นี่นี่ เนี่ย
นั่น
เป็นระบบสวิตช์ปอกแป๊กปอกแป๊ก เห็นไหมเนี่ย
ก่อนตอนนี้มันขาดลูกยกแล้ว
อันนี้มันเป็น กำเนิดรถมาเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
ครับ อันนี้คือเราดัดแปลงเป็นตัวล้มล้อล้มล้อ เป็นไฮดรอลิกแล้ว
จัดแปลงมาท่านผู้ชม
ครับ เกียร์ก็แต่ก่อนเกียร์อยู่ตรงนี้ครับดัดแปลงเป็นเกียร์ใช้สายดำ สายยกดำสิบล้ออ่ะ
อ่าฮะ
แต่ก่อนเกียร์มันอยู่ช่วงนี้ ดัดแปลงมา
ถ้าคนอื่นมาขับไม่เป็นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> ต้องคนที่เคยขับเลย
ล้อหน้ามันไม่เอียงอ่ะ
เอียงครับ
ล้มล้มได้นะ
อ่าเดี๋ยวผม เนี่ยดัดแปลงแล้วครับเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นสวิตช์สแกนดิฟายเนี่ย สวิตช์ปอกแป๊ก
ขายไหมนี่
ฮะ
ของเขาขายไหม
ขายขาย
เท่าไหร่
<laughs> ไม่รู้น่าจะ สี่สิบกว่าแล้วมั้ง เอา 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 ป๋าชาติกับเสี่ยทินมาเยี่ยมเยียนก็
เครื่องเดิม
ครับ
เครื่องเดิมไหม
เครื่องเป็นเครื่องมิตซูบิชิ หก ดี สิบห้า
อ่า
เอาขอเปิดก่อน เยิ้ม
เป็นเครื่องใหม่ไหมเนี่ย
ครับเครื่องเก่าอะไรไม่มี ชาร์ปละลายแล้วอะไร ครับใส่ไม่สู
เครื่องลง
หลง แต่ก่อนใส่เทอร์โบแล้ว แล้วมันกระชากแล้วเกียร์ทำให้เพลาขาดก็เลย ครับแต่ก่อนใส่ หก ดี สิบหกเทอร์โบ อันนี้ใส่ หก ดี สิบห้า ครับ
โอ้เป็นรถใหม่เลยเนี่ย
ฮะ
ใหม่เลย
<laughs> เอา ฝากช่องด้วยนะครับ หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck
หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck
รัง หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck
โอเคครับพี่
ครับผม
อาติดตามพี่หลังนะฮะ
ครับ
เนี่ยครับขับเกรดเดอร์คันนี้ออกแบบมาสำหรับพี่แกคันเดียวเลย
ครับ <laughs> คนอื่นเขาไม่เป็น
ขับเป็นคนเดียวคนอื่นขับไม่เป็น เนี่ยฮะปกติแล้วเกรดเดอร์ก็จะมีก้านโยกโยกอะไรต่าง นี่เปลี่ยนมาแล้วเป็นที่หมดเลย มาให้คน
เจอกล้องนี้รถแรงทันทีเลย
เอาข้างหลังนี่หมดเลยบอก อ๋อครับ ครับ
ทางเข้า
ต้นแล้ว
คอนกรีต
ทางเข้าอ่ะ
อ๋อครับครับ
ตอนนี้จะเที่ยงเลยด้วยตอน
โอ้ไหวเปล่า <laughs> คอยเข้ามาดูอีกเด้อ โอเค ครับ
รถแรงเลยเจอกล้องนี่แรง
รถแรงได้รถมันจะพังแล้ว <laughs> คุยกับช่าง โยธาเอา ป๋าฝากช่องด้วย หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck
รัง
หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck
เกรเตอร์
X
Excavator
Truck
รัก
ครับผมครับผม อ่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ
รถไถไม่มีนะ
ลุยต่อไหมนี่
ลุยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ